สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้อากาศดีนะครับ เวลาก็ยังไม่ถึงสิบโมงนะฮะ วันนี้ รู้สึกอากาศเย็นตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตอนนี้ยังมองหามองเห็นหมอกนะฮะหมอก นะฮะยังมีอยู่เลยนะครับที่ที่นี่นะฮะจังหวัดแพร่นะครับแต่ที่อื่นไม่ทราบนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับก็เลย รีบออกมาแต่เช้าเลยนะครับเพื่อที่จะมาดูนะครับแล้วก็ มาตรวจงานนะครับ เพราะว่า ในฐานะที่เป็นเจ้าของนะครับโครงการนะฮะอย่าปล่อยทิ้งนะครับอย่าปล่อยทิ้งนะครับให้ พวก ทีมช่างนะฮะจะปล่อยให้เขาทำงานแบบ โดยที่ไม่เห็นหน้าเจ้าของเลย นะครับนั้นไม่ดีแน่นอนนะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่จะแบ่งปันนะครับ เกร็ดความรู้ให้นะครับเราจะปล่อยให้ ช่างนั้นทำงาน โดยที่ไม่เห็นหน้าเจ้าของนะครับไม่ได้นะครับเดี๋ยว อา อาจจะนะครับหลายเรื่องนะครับเกี่ยวกับช่างนะฮะเพราะว่าช่างนี่นั้นนะครับมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ ปะปนกันไป นะครับ ฉะนั้นเราต้องมาดูนะครับอย่างวันนี้นะครับ เราก็ได้สอบถามนะครับดูนะครับเกี่ยวกับเรื่อง โครงสร้างนะครับโครงหลังคาด้านบนนะครับ ยังขาด นะฮะยังขาดอยู่นะครับ ถามช่างก็บอกว่า เรียบร้อยนะฮะรอที่จะมุงหลังคานะฮะแต่ทีนี้เรามองแล้วว่า มันยังขาดอีก นะครับยังยังไม่ครบนะครับฉะนั้นเราก็ ให้มาแก้ไขนะฮะแล้วก็เตือนนะครับว่าการทำโครงหลังคานั้นนะครับ เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับก็คือความแข็งแรง นะฮะเพราะว่ากระเบื้องนะฮะกระเบื้อง นะครับ เพราะว่ากระเบื้องนะฮะกระเบื้องตรงนี้นะครับมีความ มีน้ำหนักนะฮะกระเบื้องตรงนี้จะมีน้ำหนักมากเลยนะครับ หนึ่งแผ่นนี้มีน้ำหนักอย่างน้อยสี่ สี่กิโลนะฮะ สี่ถึงห้ากิโลนะครับ ฉะนั้นความแข็งแรงของโครงสร้างนะครับ โครงสร้างนะฮะต้องแข็งแรงด้วยนะครับ ฉะนั้นต้อง บอกให้ทีมงานช่างนั้นทำ เพิ่มความแข็งแรงให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าโครงการของเรานั้นนะครับเรา เน้นเรื่องมาตรฐานนะครับ คุณภาพนะครับหลายๆอย่างเราเน้นนะครับ ฉะนั้น ขาดตกบกพร่องแบบไหนเราก็ต้องเน้นนะครับให้ทำให้ดีขึ้น นะครับเพื่อว่า เอฟ ซี ของเรานั้น หรือว่าคนที่อยากเขาเขาอยากได้บ้านนั้นนะครับเขาก็แอบมองอยู่นะครับว่าโครงการของเรานั้น สร้างบ้านด้วยมาตรฐาน คุณภาพจริงหรือไม่นะครับเพราะว่า หลายท่านนั้นก่อนที่จะตัดสินใจซื้อบ้านนะครับเขาก็ ดูหลายๆเรื่องนะครับดูหลายเรื่องเลยไม่ว่าจะ เจ้าดูดูเจ้าของโครงการนะครับใส่ใจหรือไม่นะครับโอ้หลายเรื่องเลยเหมือนกันนะครับ โครงการอื่นๆนะครับเจ้าของ มาดูหรือเปล่า นะครับใส่ใจหรือไม่นะครับอันนั้นเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ อย่างของเรานะครับเราเพิ่มความมั่นใจให้กับ คนที่เขาติดตามอยู่นะครับอยากให้เขารับรู้ว่าเรา นะฮะดูแลอย่างจริงจังนะครับ ดูแลอย่างเข้มข้น นะครับนี่คือชโนทัยโฮมนะครับ คือเรา ตั้ง อุดมการณ์ไว้แล้วนะครับว่าเราสร้างบ้านขายนั้นเราต้องดู นะครับ เข้มข้น นะครับเพื่อที่จะให้ชื่อชโนทัยโฮมของเรานั้นนะครับ ติดหูนะครับ ให้ความมั่นใจนะครับกับ เอฟ ซี กับลูกศิษย์ต่างๆนะครับให้ ได้รับรู้ว่าเรานั้นดูแลกันอย่างจริงจังนะครับ ต้อนรับพี่สุเมธด้วยนะครับโอ้โหอยู่ถึงอเมริกานะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่สุเมธนะครับ เดี๋ยวมีที่อยู่ที่จังหวัดแพร่นะฮะเดี๋ยวได้ทำให้แน่นอน นะครับโครงการ ของ สุเมธวิลล่าแล้วกันนะครับออยู่ถึงอเมริกานะครับก็เป็น เอฟ ซี ของเรานะครับก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับพี่สุเมธ นะครับบอกว่าคิดถึงนะฮะคิดถึงเช่นกันนะครับ อ่า อยากจะมาเที่ยวก็คงมาลำบากแน่นะครับเพราะว่าอยู่ถึงอเมริกานั้นไกลนะครับเดี๋ยวจะเดินทางก็ลำบากนะครับ อ่ะเข้าเรื่องนะครับวันนี้นะครับเราก็ จะมาบอกให้ ทีมงานช่างนะครับทำโครงหลังคา ทำสะพานหมูนะครับเพิ่มเติมนะครับ อ่าเพื่อที่จะรับน้ำหนักของกระเบื้องนะครับอ่า ให้แข็งแรงนะครับจะทำแบบ อ่าไม่ตามแบบ ขาดนิดหนึ่งก็ไม่ได้นะครับเราต้องเข้มงวดนะครับ ช่วยขายหลังแรก อืมครับช่วยขายหลังแรกให้หน่อย บ้านหลังนี้สวยมากนะครับช้าไม่ได้นะครับช้าไม่ได้นะฮะตอนนี้ก็มี ลูกค้าเขา เตรียมยื่นเอกสารอยู่หลายรายเหมือนกันนะครับเราก็ อาจะพยายามเช็คให้คนที่เขา statement การเดินบัญชีที่มันแน่นอนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ลูกค้านั้นผิดหวังนะครับเราก็ สกรีนหน่อยนะครับบางท่านนั้นอาจจะ ต้องเดินบัญชีใหม่บ้างนะครับหลายอย่างนะครับฉะนั้น โครงการของเรามีหลายหลังนะครับใจเย็นๆนะครับหลังที่สองหลังที่สาม นะครับ สี่ห้าหกนะครับ เจ็ดแปดนะครับมีทั้งบ้านเป็นพูลวิลล่ามินิมอลนะครับอ่ามินิมอลนะฮะขนาดเล็กนะครับมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับฉะนั้นก็ อ่า ใครใจร้อนนะครับก็ ต้องรีบเอาหลังนี้นะครับส่วนใครใจเย็นๆหน่อยก็ต้องรอนะครับรอ นี่นะครับ โครงการของเราในพื้นที่จังหวัดแพร่นั้นนะครับไม่ต้องห่วงนะครับมีพื้นที่เยอะ นะครับที่ของ พี่สุเมธก็เยอะนะครับเจ้าของที่อยู่อเมริกานะฮะเดี๋ยว ถ้าสนใจยังไงก็ เดี๋ยวทำโครงการสุเมธวิลล่าให้ก็แล้วกันนะครับ อ่ะอย่างที่บอกนะครับก็คือโครงหลังคาตรงนี้นะครับโครงหลังคานะครับตอนนี้ เราต้องเพิ่มนะครับเพิ่มสะพานหมู อ่าเขาเรียกสะพานหมูนะฮะ เพื่อที่จะ รองรับแล้วก็ค้ำยันนะครับให้กระเบื้องนั้น อ่า มีความแข็งแรงนะครับเพราะว่าบ้านนะฮะมันเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ บ้านของเราราคาไม่แพงนะครับ เริ่มต้นที่หนึ่งล้านสี่แสน นะครับหนึ่งล้านสี่แสน เก้าหมื่นเท่านั้นเองนะครับไม่แพงนะฮะไม่แพงเลยนะครับ โครงการของเรานั้นมี สี่แบบสี่สไตล์ให้ลูกค้านั้นเลือกเลยนะครับจะเลือกแบบมีสระว่ายน้ำนะครับเราก็มีนะครับ จะเลือกแบบราคาที่ กำลังของท่านซื้อได้นะครับอย่างเช่น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถ้าไม่มีภาระหนี้สินท่านก็ซื้อได้นะครับ พื้นที่ของเราก็แบ่งสัดส่วนนะครับ นะครับเพื่อที่จะให้รองรับให้ลูกค้านั้น มีกำลังซื้อ นะครับเข้าถึงได้นะครับฉะนั้นชโนทัยโฮมของเรานะครับเรา เน้น นะครับหลายๆอย่างนะครับ ต้อนรับสาวจังหวัดชลบุรีอำเภอบ้านบึงด้วยนะครับสาวจินนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับ ทักทายกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่สุเมธ อยู่ถึงอเมริกานะฮะ อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ของเรานะครับก็ ก็ติดตามนะฮะได้ประโยชน์แน่นอนนะครับกับ ทางเรานะครับเราพร้อมที่จะแบ่งปันนะครับเกร็ดความรู้หลายๆเรื่องนะครับให้กับทุกคนอยู่แล้วนะครับบางท่านนั้นอาจจะ สร้างบ้านไม่เป็น บางคนนั้นอาจจะจ้างคนอื่นเขามาสร้างบ้านนะครับแต่ก็ความรู้ไม่มี นะครับฉะนั้นก็ อยากจะสอบถามหรือจะ เรื่องความรู้ต่างๆก็สามารถที่ติดตามของเราได้เลยนะครับ ที่ทางเพจบ้านสวยด้วยมือเรานะครับแล้วก็ อีกหนึ่งช่องทางก็คือชโนทัย ชาแนล นะครับทาง YouTube นะครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับก็ถือโอกาสมา เยี่ยมชมโครงการนะครับ เตรียมไว้หมดแล้วนะครับสำหรับนี่กระเบื้องนะนี่กระเบื้องนะครับจริงๆช่างเขา ความพร้อมที่จะมุงมีแล้วล่ะนะครับแต่ว่า ยังขาดอยู่ที่ว่าสะพานหมูนะครับต้องเพิ่มเติม เราถึงจะให้ใส่ มุงกระเบื้องเข้าไปนะครับถ้าจะตามใจช่างเขาก็ทำได้หมดเลยโดยที่ บางครั้งนั้นอาจจะ แบบไม่ถูกต้องนะครับก็ใส่ได้เลยนะครับแต่ทีนี้เราเจ้าของโครงการเราก็ พยายาม นะครับ ให้เขาทำ ด้วยความ แข็งแรงนะครับได้มาตรฐาน นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านบนกันนะครับว่า บ้านหลังราคาเท่านี้นะครับ เรา มีขนาดห้องกว้างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ขนาดห้องน้ำนะฮะห้องครัวนะครับเราก็ ย่อขนาดให้มันเล็กลงนะครับเพราะว่าบ้านราคาเราขายไม่แพงนะฮะเราจะไปทำแบบ พื้นที่ใช้สอยนั้นกว้างมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับต้นทุนในการสร้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ชโนทัยโฮมหนึ่งนะครับ อยู่ไม่ไกลนะฮะอยู่ตรงนี้เอง นะครับ จากจุดนี้นะครับ เดินไปโครงการที่หนึ่งนะครับ ห่างกันไม่ถึงร้อยเมตรนะครับอ่า นะครับ รู้สึกว่าจะเจ็ดสิบเมตรนะฮะหกสิบนะครับ มีเจ้าของบ้านอยู่ครบนะครับเจ้าของบ้าน happy นะฮะสบายใจนะครับมาเจอกันทีไรก็ ทักทายกันนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับบอกว่ามีปัญหาอะไรก็ แจ้งทางเราได้นะครับเราก็ จะได้มาแก้ไขแล้วก็ ดูแล ให้นะครับ อ่ะดูวิวธรรมชาตินะครับใครอยากได้บ้านแบบวิวธรรมชาติก็มาดูได้เลยนะครับนี่ มีวัวนะฮะมีวัว มีวัวนะครับ มีเพื่อนบ้านนะฮะจากนี้ไป รู้สึกจะสามร้อยเมตรเป็นถนนใหญ่นะครับเป็นถนนหลักของ อ่าสังเกตเห็นรถอยู่เลยนะครับเป็นถนนหลักนะครับ ก่อนรู้สึกว่าจะขยายได้ เป็นถนนหลักนะครับออกไปนี่ เข้าไปในจังหวัดแพร่นะครับเลี้ยวขวาไปจังหวัดน่าน นะครับ ไปจังหวัดเชียงรายพะเยานะฮะเลี้ยวซ้ายไปนะครับก็ไปทางอุตรดิตถ์พิษณุโลกนครสวรรค์แล้วก็กทมนะครับกรุงเทพ นะครับด้านหน้าที่เห็นนี้ก็คือเป็น ศูนย์ราชการนะครับของตัวจังหวัดนะครับเป็น หอประชุมนะครับ ศูนย์ประชุมอบจของจังหวัดนะครับ แผนกช่างกลนะฮะ สรุปก็คือโครงการของเรานั้นมีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เงียบเหงานะฮะแล้วก็ได้ธรรมชาติแล้วก็ไม่ไม่พลุกพล่านนะครับ ต้อนรับคุณสายลมสายใจด้วยนะครับอันนี้ เอฟ ซี ของเราเช่นกันนะครับอยู่ที่ชลบุรีนะฮะสายลมสายใจนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับ อ่า อยากจะทำธุรกิจอสังหานะครับอยากจะสร้างบ้านขาย นะครับปรึกษาได้นะครับอยากจะสร้างบ้านนะครับเราไม่คิดค่า ปรึกษาอยู่แล้วล่ะนะครับโทรมาสอบถามได้ทักกันมาได้ นะครับเรายินดีนะครับ เพราะว่า เกร็ดความรู้ต่างๆนั้นนะครับ ถ้าไปร่ำเรียนจริงๆมันก็แพงนะครับคอร์สหนึ่งก็ถือว่าแพงนะครับ อันนี้เรามาดูความเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวบ้านเราก่อแล้วนะครับนี่สังเกต เราใส่เอ็นนะครับเพิ่มความเข้มแข็ง นะครับสำหรับหน้าต่างเป็นหน้าต่างกระทุ้งนะฮะ ไอ้ที่เราพูดกันก็คือตัวสะพานหมูนะฮะอยู่ด้านบนนะฮะตรงนั้นต้องเสริม นะฮะเราต้องให้ช่างเสริมนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ ไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ทีมงานช่างก็เริ่ม ก่อ นะครับ เพื่อที่จะเทคาน อย่างเอ็นทับหลังนะครับนี่เอ็นทับหลังของเราก็ อันนี้เขาเรียกเอ็นทับหลังนะครับนี่ เอ็นทับหลังนี่อย่างน้อยต้องให้ได้สิบห้านะฮะสิบห้าเซนยอด เพื่อความแข็งแรงของโครงสร้างตัวบ้านนะครับ อย่าให้ต่ำกว่าสิบ นะครับอ่าไม่ได้นะครับฉะนั้นก็จะไม่ได้รับความแข็งแรงนะฮะนี่แล้วเขาเรียกเอ็นทับหลังนะฮะ จะกอ นี่นะครับอันนี้ก็จะต้องมีเอ็นตรงนี้อีกนะครับเอ็นตรงนี้มานี่นะครับ เขาเรียกว่าเอ็นทับหลังนะฮะ ต้องมีความหนานะครับอย่างน้อยให้ได้สิบห้า นะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ขอบของประตูนะตรงนี้ต้อง นี่นะฮะต้องมี เขาเรียกเอ็นนะฮะ นี่ต้องให้ได้นะครับแล้วก็จะมี กรอบขึ้นตรงนี้นะครับ เนี่ยพอสูงได้ระดับนะฮะ อย่างน้อยเมตรห้าสิบนี้จะต้องมีเอ็น นะครับเพื่อให้เกิดความแข็งแรงสำหรับผนังนะครับ อันนี้คือห้องนะอันนี้คือห้อง ห้องนอนห้องเล็ก นะครับ มีความกว้างอยู่ สามจุด สามเมตรห้าสิบนะครับคูณสามเมตรห้าสิบก็ถือว่ากระทัดรัดดีนะครับกระทัดรัดดีนะครับ อย่างรั้วนะฮะรั้วของเราก็ คืบหน้าได้เยอะนะฮะรั้ว อ่าอันนั้นที่เราจั่วหัวไว้นะครับก็คือช่างจะต้องทำสะพานหมูนะฮะตรงนี้ นะครับตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะรองรับน้ำหนักของกระเบื้องนะครับไม่ทำไม่ได้นะครับไม่ทำไม่ได้ นะครับเราต้องเน้น นะครับอันไหนช่างที่เขาทำผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกแบบ ต้องให้แก้ไขนะฮะ มาดูรั้วบ้างนะครับรั้วนะครับ รั้วของเราก็ทำค่อนข้างที่จะรวดเร็ว นะครับ ส่วนตรงที่เป็นช่องว่างตรงนี้คือระแนงนะฮะจะติดเป็นระแนงไม้นะครับ นี่รั้วของเราก็ ถือว่าค่อนข้าง สวยนะครับดูด้านหน้านะฮะ บ้านหลังนี้ ส่วนด้านนี้ก็ฉาบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรั้วนะครับ อ่ะส่วนตรงนี้นะครับ เราก็เตรียมที่จะขึ้นอีก ต่อไปนะครับไม่นานนี้แน่นอนนะครับจะขึ้นงานฐานราก นะครับหลังกลางนี้ก็จะเป็นหลังเล็กหน่อยนะครับ หลังนี้มีเนื้อที่อยู่ห้าสิบ ตารางวานะฮะ อ่าแล้วมาตรงนี้อีกหนึ่งหลังนะครับหลังนี้ก็จะ เป็นสามห้องนอนสามห้องน้ำนะครับ อันนี้คือชโนทัยโฮมนะครับเรา นะครับมีความพร้อมนะครับแล้วก็ทีมงานช่าง นะครับ แล้วก็ต้องทำได้มาตรฐานด้วยนะครับ ถ้าไม่มาตรฐานไม่ได้นะครับเพราะว่าเรา ฐานะที่ เจ้าของโครงการนะฮะก็ต้องดูแลอย่าง เข้มข้นนะครับไม่ได้นะฮะจะทำแบบรวบๆไม่ได้แน่นอนนะครับ ด้านหน้านี้นะครับสำหรับใครที่เป็น ซื้อบ้านที่ เรากำลังสร้างอยู่นะครับไปสถานที่ท่องเที่ยวนั้นยิ่งไม่ไกลเลยนะครับ ออกไปนี่นะฮะเลี้ยวขวาก็ไปเป็นหมู่บ้านนะครับเป็นถนนในหมู่บ้านเลยนะครับ แล้วก็อยากจะไปเที่ยววัดช่อแฮนะครับก็ไปอีกประมาณห้ากิโลนะฮะเป็นเป็นวัด อารามชื่อดังนะครับ ไปนี่เลี้ยวขวาไปแล้วก็ตรงไปอีกประมาณห้ากิโลนะครับไปถึงวัดช่อแฮ อ่ะแล้วก็ใครอยากจะ ไปอุทยานแพะเมืองผีนะครับก็เลี้ยวซ้ายนี่ไปก็ไม่ไกลนะครับไปขนส่ง นะครับแล้วอนาคตเป็น อ่า เป็นเมืองใหม่นะฮะของจังหวัดแพร่เลยนะครับถ้าใครซื้อบ้านตรงนี้นั้น อีกประมาณสองปีเนี่ยเป็นเมืองใหม่ของจังหวัดแพร่ตรงนี้จะเสร็จหมดเลยนะครับ ฉะนั้น คนในทางเมืองจังหวัดแพร่ก็จะ ขยับขยายนะครับมาทาง นี้มากขึ้นแน่นอนนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับอ่าสำหรับวันนี้นะฮะใครอย่างที่บอกนะครับต้องการที่จะทำธุรกิจอสังหานะครับใครที่อยาก อยากจะ สร้างบ้านเป็นนะครับใครที่จะสร้างบ้านขายนะฮะอยากจะทำธุรกิจเหมือนเรานะครับเรายินดีนะฮะที่จะ ให้คำปรึกษานะครับแล้วก็แบ่งปันเกร็ดความรู้ต่างๆ ให้กับท่านนะครับไม่ต้องห่วงนะครับขอแค่กำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับให้กัน นะครับ อของอย่างนี้นะครับความรู้นะครับไม่มีใครให้กันง่ายๆแน่นอน นะครับบางท่านนั้นอาจจะ คิดมากเกินไปนะครับ ว่าทำงานทำธุรกิจนี้คงทำไม่ได้หรอกนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับทุกอย่างมันอยู่ที่ใจนะฮะทุกอย่างอยู่ที่ใจ นะครับอย่างเงินนะครับไม่จำเป็นจะต้องมีมากเกินไปนะครับบางท่านคิดไปเกินเลยนะครับโอ้โหจะเอาเงินที่ไหนมาทำธุรกิจสร้างบ้านขายนะครับจริงๆแล้วไม่ต้องมากมายนะครับทุกอย่าง ใจต้องมาก่อนนะครับเขาเรียกว่าทุนภายในนะครับ ทุนภายในก็คือว่าเรามีใจก่อนนะครับเงินตามมาทีหลัง นะครับเงินตามมานะฮะขอให้มีใจก่อนนะครับการสร้างบ้านขายนะครับ ไม่ต้องคิดเลยนะครับว่า เลิกคิดคำว่ากลัวไม่ได้ขายนะครับเลิกคิดได้เลย นะครับทำบ้านได้ขายแน่นอน มันอยู่ที่ว่า คุณจะขายเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับ คุณจะเอากำไรเท่าไหร่เท่านั้นเอง นะครับเลิกคิดคำว่าทำบ้านแล้ว ไม่ได้ขายนะครับไม่ต้องคิดแบบนี้นะครับเลิกคิด นะครับทำบ้านแล้วต้องขายแล้วก็ขายได้ เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ และอยู่ที่ว่าเราจะ ขายเท่าไหร่เท่านั้นเองจะเอากำไรเท่าไหร่ นะครับคำว่า ทำแล้วกลัวไม่ได้ขายตัดความกลัวออก นะครับอยากเรียนรู้ เรื่องการสร้างบ้านอยากรู้ อยากมีความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจอสังหา นะครับติดตามได้ที่นี่นะครับ ทางเพจบ้านสวยด้วยมือเรานะครับแล้วก็ทาง YouTube นะฮะ ชโนทัย ชาแนล นะครับท่านมีความรู้แน่นอนนะครับ เรานี่แหละนะครับจะแบ่งปันเกร็ดความรู้ต่างๆแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่อง ไม่คิดตังค์ด้วยนะครับไม่ต้องไป เริ่มต้นใหม่ๆไม่ต้องไปเสียค่าคอร์สเรียน แพงมากเกินไปอย่างผมนี่เรียน ค่าคอร์สนั้นแพงมากนะฮะแพงมากนะครับอ่าฉะนั้นใครอยากเป็นติดตามได้ที่นี่นะไม่ต้องไป ร่ำเรียนนะครับเบื้องต้นให้ศึกษาไปเรื่อยๆก่อน นะครับเดี๋ยวท่านประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับอ่าสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณคุณสายใจ สายลมนะครับวันนี้ เอฟ ซี ของเราตั้งแต่ จัดรายการนะครับ เก้าสิบสองจุดห้าศูนย์ นะฮะจำได้ น่าจะใช่นะครับขอบคุณพี่สุเมธนะครับแล้วก็ขอบคุณ หลายๆท่านที่ไม่เอ่ยชื่อนะครับเพราะว่า หน้าจอมันจะมืดไปหน่อย นะครับขอบคุณทุกคนกันแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก่อนแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย